สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าพูนทำเมนูยำปลากระป๋องนะคะ เมนูง่ายๆ ใช้ปลากระป๋องสองกระป๋องค่ะ ปลากระป๋องสองกระป๋องนะคะ ป้าจะตักเอาตัวปลากระป๋องออกมา แล้วก็ถึงจะมาทำน้ำยำนะคะ ยำปลากระป๋องเป็นเมนูที่อร่อย แซ่บ ป้าชอบ นี่ค่ะ เอาตัวปลากระป๋องออกมา ก็จะก็จะมาทำน้ำยำนะคะ ก็จะใส่น้ำปลาลงไป น้ำตาล ใส่ส่วนผสมลงไปในน้ำยำปลากระป๋องเลยค่ะ แล้วก็จะใส่ในนี้จะมีพริกแดงหั่นนะคะพริกแดงพริกเขียวหั่นรวมกันเลยค่ะ เอ่อ อันนี้คือตะไคร้กับใบมะกรูดนะคะ รวมกันลงไปเลย แล้วก็หอมแดงนะคะ หอมแดงรวมไปบางส่วน ที่เหลือก็จะเอาไว้โรยหน้านะคะ ไปเลยค่ะ อันนี้คือหอมซอยกับใบมะกรูด แล้วก็จะบีบมะนาวลงไปเลยค่ะ ทำง่ายมาก มะนาวลูกหนึ่งค่ะ จะมีเงาด้วยเพราะว่าป้าทำมืดแล้วค่ะ ทีนี้ปลากระป๋อง เนื้อปลากระป๋องเราก็เอามาวาง แล้วก็ป้าจะตักน้ำยำราดลงไปเลยค่ะ ราดตัวปลากระป๋องลงไปค่ะ เสร็จแล้วก็จะโรยด้วย หอมแดง ที่เหลือนะคะ แล้วก็ หอมซอย โรยลงไปเลยค่ะ แล้วก็จะมี สะระแหน่นะคะ ก็เป็นอันว่าเสร็จสำหรับยำปลากระป๋องนะคะ น่ากินมาก ลองทำดูนะคะ อร่อย ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ